สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ที่น่ารักในช่อง Channel natcha แปดสิบหก tarot เนาะวันนี้มาทำการ pick a deck หรือเลือกสัญลักษณ์ของ อ่าต่างๆ ในการทำนายดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ก่อนอื่นขอขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ ที่กด Subscribe นะ แล้วก็พี่ๆ ที่อยู่ด้วยกันด้วยดีเสมอมา การให้กำลังใจ การคอมเมนต์หรือการกดไลค์ การรับฟังหรืออุดหนุนในการรับชมรับฟังคลิปโดยตลอดนะคะ แล้วก็พี่ๆที่มีคลื่นความถี่ตรงกันใหม่ ขอการค่าครูในการกด Subscribe กดติดตาม ให้กับแม่หมอหน่อยนะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ เราจะได้อยู่ด้วยกันไปนานๆนะ โอเค วันนี้เราจะทำหัวข้อที่ว่าใน ในเรื่องราวระหว่างคุณกับอีกคนที่คุณนึกถึงอยู่นะคะ เขา เขาคนนั้นของคุณนะคะ เขาจะเอายังไงต่อกับความรักความสัมพันธ์ เขาจะเป็นอย่างไร เขาจะเอายังไงต่อกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ตามหัวข้อนี้นะ ตั้งจิตอธิษฐานถึงคนคนนั้น นึกถึงหน้าของคนคนนั้นเข้าไว้นะคะ หรือเอ่ยชื่อ แล้วก็ลืมตาขึ้นมา คุณชอบพลังงานสัญลักษณ์กองไหนหรือกองไพ่ชุดไหนนะคะ ให้คุณเลือกในสิ่งที่คุณชอบนะ โอเค แล้วก็รับฟังคำทำนายได้เลยว่าเขาคนนั้นของคุณจะเอายังไงต่อกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ไปไปกันเลยนะหนึ่ง หินสีก็คือสีชมพู แล้วก็กุญแจ แล้วก็ลูกแก้ว สีเขียวนะคะ โอเค ไปกันเลยนะ ลูกแก้วสัญลักษณ์ที่หนึ่งก่อนนะคะ อืม ต่อไป โอเคค่ะ เราขอเช็คพลังงานของคุณกันก่อนนะ ว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ตอนนี้เนาะ พลังงานของคุณ ว้าว พลังงานของคุณที่เป็นอยู่ในเวลาขณะนี้ คุณเองเหมือนทำงาน แล้วก็เหมือนได้รอคอยผลประโยชน์หรือรอคอยการเก็บเกี่ยวของเรื่องของการงานเรื่องของการเงินหรือรอคอยเงินนะคะ รอเงินรออะไรการตกเบิกของเงิน หรือการที่คุณได้สร้างเนื้อสร้างตัวแล้วก็รอผลประโยชน์ในเรื่องของการเงินนะ แล้วก็บางท่านหรือคุณเองก็เหมือนได้ไปเรียนไปศึกษาหรือได้อยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็ได้มองถึงความสัมพันธ์ถึงคนคนนี้เหมือนกำลัง คุณเองเหมือนมีการติดต่อมีการสื่อสาร แล้วก็ค่อนข้างที่จะชื่นชอบ แล้วก็หลงรักแล้วก็หลงไหลในคนคนคนนี้มากๆนะคนการติดต่อการสื่อสารกันหรือการที่คุณได้คุยกับคนคนนี้ คุณรู้สึกดี คุณรู้สึกถูกใจในบริบทที่เขาเป็นเหมือนสิ่งที่เขาเป็นถูกจริตคุณไปหมดซะทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์หน้าตาบุคลิก ทรัพย์สินเงินทองหรือสิ่งที่เขาเป็นรู้สึกว่าตัวตนของคนคนนี้ที่คุณนึกถึงอ่ะของคนคนนี้คุณรู้สึกชื่นชอบแล้วก็ อ่าหลงไหลได้ปลื้มเขามากๆนะคะ กับคนคนนี้นะคะ อืม ทีนี้เรามาดูกันว่า แล้วเขาอะเป็นอย่างไรกับคุณสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เขาเป็นอย่างไรกับคุณในเวลาขณะนี้นะ โอเค อ๋อสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์หรือสิ่งที่เป็นเหมือนคุณคบกันหรือรู้จักกันได้สักระยะหนึ่งแล้วเนาะอ่าเขาค่อนข้างที่จะชื่นชมในตัวตนของคุณ ความสามารถของคุณหรือสิ่งที่คุณเป็นค่อนข้างจะถูกใจเขาเช่นเดียวกันนะคะ เหมือนเขาเองก็เหมือนศึกษาและก็เรียนรู้นิสัยใจคอคุณอยู่ เหมือนดูเพื่อพิจารณาความรักความสัมพันธ์ และก็ดูเพื่อพิจารณาในในเกณฑ์ของความสัมพันธ์อยู่เช่นเดียวกัน เขาก็มองเราเป็นตัวเต็งนะ เป็นตัวเป็นหนึ่งในตัวในเป็นหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยด้วยตัวบุคลิกของคุณเองเนี่ยคุณเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายที่อ่ามีความรู้มีความสามารถและก็เป็นคนที่แบบว่าเข้ากับสังคมหรือเข้ากับผู้คนได้ดี บุคลิกหน้าตาในสิ่งที่คุณเป็นคุณคุณน่ะเป็นคนที่ดูเซ็กซี่ดูมีเสน่ห์นะคะเขาชื่นชอบในตัวตนของคุณแล้วก็เหมือน ตัดสินใจแล้วก็มองมองคุณอยู่นะคะแล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้นิสัยคุณแล้วก็ศึกษาเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวเหมือนเก็บเกี่ยวประสบการณ์หรือเก็บเกี่ยวอ่าอะไรบางสิ่งบางอย่างจากคุณเขามองเราหลายๆอย่างนะไม่ว่าจะเป็นบุคลิกท่าทางนิสัยใจคอชีวิตความเป็นอยู่เขามองคุณอยู่ในทุกๆด้านแล้วก็เหมือนสนใจแล้วก็ชื่นชอบในตัวคนตัวตัวตนของคุณนะแล้วก็มองคุณอ่าเป็นเป็นเป็นตัวเต็งหรือเป็นตัวเป็นเกณฑ์ในการที่จะตัดสินใจเหมือนจะคบหรือจะไปต่อกันอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามองเราเขามองเราเป็นเป็นตัวท็อปเหมือนกันในในความสัมพันธ์นี้นะแต่ว่าการมองเนี่ยคือยังไม่ได้ยังไม่ได้ตัดสินที่อย่างแน่นอนนะคะที่ว่าจะจะไปกันแบบว่าเหมือนมีคุณหรืออ่าไปต่อนานๆอะไรอย่างเงี้ยคือเขาพิจารณาอยู่นะเหมือนเขาพิจารณาแล้วก็มองเราอยู่อะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่ามันก็เป็นเกณฑ์ <coughs> ของความสัมพันธ์ที่ดีในระดับหนึ่งทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเราในการวางตัวมากขึ้นด้วยนะคะที่จะทำให้เขาแบบว่าสนใจหรือศึกษาแล้วก็เรียนรู้กันมากแค่ไหนนะคะอืมเมื่อกี้ไพ่หล่นโอเคนะคะทีนี้ไปต่อว่าแล้วเขารู้สึกอย่างไรกับเราในเวลาขณะนี้นะคะแล้วเขารู้สึกอย่างไรกับเราในเวลาขณะนี้อืม สิ่งที่เป็นน่ะ แน่นอนล่ะเขาชัดเจนกับสิ่งที่ชัดเจนกับการมองหรือเขามองคุณน่ะเขามองคุณเป็นคนที่เก่งมากๆ เป็นคนที่แบบว่าดูดีในสายตาเขา เอาง่ายๆว่าความรู้ความสามารถหรือตัวตนที่คุณเป็นถูกจริตเขาหมดทุกอย่าง ถูกอกถูกใจเขาหมดทุกอย่าง แต่เหมือนเขาพยเขาอ่าก็มีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่ที่ยังไม่ได้ลงเอยไปซะทั้งหมดเหมือนมีตัวตนของเขาเองอะยังมีเรื่องราวที่เขายังไม่ปล่อยวางหรือมีเรื่องที่เขาเป็นกังวลกับความสัมพันธ์เหมือนเขาพยายามมองว่า ระหว่างคุณกับเขาอะมันเป็นเส้นทางของความสัมพันธ์ที่ถูกต้องไหมหรือมันเป็นความรักที่ จะลงหลักปักฐานกันได้ถึงไหน คือเขาก็มองแล้วก็พิจารณาถึงความสัมพันธ์ แล้วก็ค่อนข้างที่จะชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบคุณมากๆ แต่ก็ยังไม่อยากที่จะเร่งอะไรกับความสัมพันธ์มาก ก็เหมือนมองๆกันไปแล้วก็ศึกษากันไปนะคะ โอเค แล้วตอนนี้เขารักเราบ้างไหมอืม โอเคค่ะ ในความสัมพันธ์นี้นะ อืมเขาเขาเองก็รักคุณแหละ เขาก็ชอบคุณ ถ้าเขาไม่ชอบ ถ้าเขาไม่รัก เขาก็คงไม่พิจารณาในการศึกษาแล้วก็เรียนรู้คุณนะคะอ่าในความสัมพันธ์นี้จะไปต่อกันได้ เหมือนตัวคุณเองต้องวาง วางตัว วางไว้วางใจ แล้วก็ศึกษาเรียนรู้กันไปนะคะอ่า พิสูจน์เหมือนความรักครั้งนี้จะต้องพิสูจน์แล้วก็เรียนรู้กับความสัมพันธ์ไป เพราะว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณน่ะมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่ได้เปิดเผยตัวตนของกันและกันนะเขาเองก็มีเรื่องราวของความเสียอกเสียใจหรือมีเรื่องราวของความสัมพันธ์เขาเองก็ยังไม่ได้อยากรีบร้อนมากกับความสัมพันธ์นะคืออ่าเขาก็มองเราแล้วก็พิจารณาเราแล้วก็ยังอยากจะมีเราในความสัมพันธ์นี้นะคะก็ยังจะมีการติดต่อสื่อสารแล้วก็ยังจะมีการพูดคุยและก็มองเราเป็น เป็นคนที่หมายปองอยู่แล้วก็รู้สึกรักเราด้วยแล้วก็ชื่นชอบเราด้วยอยากจะศึกษาแล้วก็เรียนรู้แล้วก็ให้กำลังใจกันไปแล้วก็ดูกันไปในแบบในบริบทของความรักความสัมพันธ์นะคะเขาก็มองเราเพื่อเป็นเกณฑ์ในในชีวิตของของเขาเหมือนกันคุณมีสิทธิ์ลุ้นที่จะเป็นแฟนเขาหรือเป็นภรรยาเขาในอนาคตด้วยนะทีนี้มันขึ้นอยู่กับการวางตัวของคุณนะคะว่าจะทำอย่างไรให้เขาไว้วางใจว่ารักเนี้ยมันเป็นรักที่คุณมีความจริงใจให้เขาอย่างจริงๆเหมือนตัวเขาเป็นคนที่ไว้วางใจคนยากกับความสัมพันธ์นะคะในเรื่องของความรักนะอ่าฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับตัวคุณด้วยในในในที่คุณจะชัดเจนหรือความสัมพันธ์นี้จะไปต่อได้มันขึ้นอ่ามันขึ้นอยู่กับคุณในการวางตัวด้วยกับความสัมพันธ์นะโอเค เมื่อพวกคุณศึกษากันในระยะหนึ่ง พิสูจน์ให้เขาเห็นว่าอ่าคุณมีความจริงใจคุณ สามารถดูแล take care หรือ ไว้วางใจกับความสัมพันธ์นี้ได้ คุณไม่มีความลับ คุณไม่มีเรื่องปิดบัง คุณมีความจริงใจให้กับเขานะ แสดงออกถึงความรักที่มีความจริงใจให้กับเขา ความรักครั้งนี้ก็จะเหมือนจะเข้าเข้าใจกัน แล้วก็เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ และจะเกิดเป็นความรักความผูกพัน แล้วก็ไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ได้นะคะ ในสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณ เขาเองก็ยังรักแล้วก็หมายปองคุณอยู่นะคะ แต่ว่าเขาก็เองก็ไม่ได้ว่ากระโจนเข้ามาในความสัมพันธ์นี้เลย ค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับความสัมพันธ์ เหมือนเขาก็ต้องจ้องมองๆเราอยู่ เขาศึกษาอะไรเราเราหลายๆอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการงาน การศึกษา ความรู้ ความสามารถ การใช้ชีวิตทัศนคติอะไรต่างๆ หรือไลฟ์สไตล์ในชีวิตของของคุณนะ เขาก็มองเราอยู่ว่าเหมือนคนคนนี้จะเลือกใครเป็นคู่ชีวิต หรือเลือกใครเป็นแฟนเขาค่อนข้างจะพิถีพิถันหรือมองถึง บริบทถึงความเป็นไปได้ที่มันจะต้อง perfect สำหรับเขามากพอนะคะ แต่แต่เท่าที่เห็นเขาก็ชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบเรา แล้วก็มองเราเป็นตัวเต็งเหมือนกันนะในความสัมพันธ์นี้นะคะทีนี้โอเค เราก็มาลุ้นแหละว่า เราจะยัง เขายังจะมองเราแบบนี้ไปนานแค่ไหนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เอาเป็นว่าก็เป็นไปสู่ในทิศทางที่ดี เราเองก็วางตัวในตำแหน่งที่ให้เขาเห็นว่าเรามีความจริงใจ แล้วก็มีความรักให้เขานะคะ คุณก็ยังจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ได้ โอเคละขอให้คุณสุขสมหวังกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะจ๊ะ โอเค ต่อไปผู้ที่เลือก สีเขียวนะคะ อืม อันไหนก่อน กุญแจก่อนหรือเปล่า น่าจะเป็นกุญแจก่อนนะ โอเค ทีนี้ผู้ที่เลือกกุญแจนะคะ สัญลักษณ์ของกุญแจ อ่า เรามาดูกันค่ะว่า ตอนนี้คุณเป็นอย่างไร ตัวตนของคุณเป็นอย่างไร พลังงานของคุณเป็นอย่างไรนะ โอเค ว้าว อ๋อ คุณกำลังพบรักเนาะ คุณรู้สึกชื่นชอบ แล้วก็รักคนคนนี้มากๆ คุณถูกใจถูก จริตหรือถูกเข้าอก เหมือนถูกใจมากๆกับคนคนนี้ เหมือนคุณรู้สึกว่าคุณตกหลุมรัก เหมือนเป็นรักแบบ รักแรกพบ เหมือนเป็นรักที่มาทำให้เจอกัน ตัวตนของคุณในสิ่งที่คุณเป็นในเวลาขณะนี้ อ่า คุณค่อนข้างที่จะมีความเพียบพร้อม แล้วก็มั่นคงในระดับระดับหนึ่งในเรื่องของการงาน เรื่องของการเงิน หรือการที่คุณเป็นผู้หญิงที่เก่ง เป็นผู้หญิงที่แกร่งนะ เป็นคนที่ดูแลตัวเอง มีทัศนคติของชีวิต มีจุดมุ่งหมายชีวิตที่ชัดเจน แต่คุณเองเป็นคนที่สู้ชีวิตมาพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน ความสัมพันธ์ คุณค่อนข้างที่จะผ่านอะไรมาด้วย ด้วยความแบบว่า ต้องต่อสู้แล้วก็ดิ้นรนมามาพอสมควรแต่การต่อสู้แล้วก็ดิ้นรนคุณประสบผลสำเร็จในชีวิตคุณมี ความรู้ความสามารถแล้วก็เป็นคนที่เจ๋งตัวเป็นอะไรที่ top top ใน top สิบเลยก็ได้นะในสิ่งที่คุณเป็นในเวลาขณะนี้คุณเองเหมือนพบรักแล้วก็รู้สึกดีกับคนคนนี้มากๆคุณรู้สึกอ่าวาดฝันแล้วก็จินตนาการกับถึงความรักครั้งนี้กับคนคนนี้นะคะคุณรู้สึกว่ามันมีความรู้สึกว่ามันผูกพันเหมือนมันเหมือนมันเป็นรู้สึกว่าเป็นพรหมลิขิตที่มาเจอกันคุณรู้สึกชื่นชอบแล้วก็วาดฝันสูงกับคนคนนี้นะจินตนาการคิดถึงนึกถึงอะไรประมาณนี้นะคะกับคนคนนี้อ่ะแล้วคนคนนี้ในบทบริบทความสัมพันธ์พวกคุณเป็นอย่างไรกันเขาเป็นอย่างไรกับคุณ อืม Queen of Queen of Cup King of Cup โอเค Seven of Swords อืมคนคนนี้นะในบริบทของความสัมพันธ์หรือตัวตนของเขาที่มีต่อคุณนะเขาก็รู้สึกว่าอบอุ่นที่ได้รู้จักกับคุณแล้วก็รู้สึกว่ามองคุณเป็นผู้หญิงที่ดีมากๆเขาค่อนข้างที่ดูคุณว่าคุณเป็นผู้หญิงที่มีน้ำใจและเป็นผู้หญิงที่ดีเป็นคนที่มีความขยันเป็นคนที่เก่งมีความรู้มีความสามารถเขาค่อนข้างที่จะชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบตัวตัวตนของคุณแล้วก็ค่อนข้างที่จะ อ่ารักคุณด้วยแล้วก็ชอบคุณด้วยนะในสิ่งที่เป็นแต่ ตัวตนของเขามีเรื่องความลับเยอะกับคุณนะคนคนนี้มีความลับหรือมีสิ่งที่ไม่ได้เปิดเผยกับคุณยังไม่ยังไม่ได้เปิดเผยตัวตนทั้งหมดในความสัมพันธ์นี้นะคะเขายังมีความลับอยู่ในความสัมพันธ์เขายังมีเรื่องที่ปิดบังซ่อนเร้นแม้กระทั่งตัวคุณก็เข้าไม่ถึงตัวเขาในสิ่งที่เขาเป็นในความลับที่เขามีนะคะเขาเองค่อนข้างที่จะเหนื่อยกับการที่เขาเป็นแบบนี้เขาเหมือนก็มีเรื่องลับๆล่อๆเหมือนคุมเกมเหมือนมีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นกับความสัมพันธ์นี้อยู่เช่นกันแต่อย่างไรก็ตามในความสัมพันธ์นี้ในสิ่งที่คุณคบกับคนคนนี้ไม่ว่าจะมีเรื่องราวปิดบังซ่อนเร้นคุณเขาคิดว่าเขาเจ๋งคิดว่าเขาแน่เขาคิดว่าเขาปิดอะไรได้แต่จริงๆแล้วน่ะ ไม่เขาปิดไม่อยู่นะคุณจะได้รับรู้ความจริงอะไรบางอย่างความจริงจะถูกเปิดเผยระหว่างเรื่องราวของคุณกับเขาหรือความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะเขาเองก็อาจจะเหนื่อยกับการที่เขาต้อง control หรือปิดบังซ่อนเร้นอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างกับคุณนะคะอ่ะแล้วเขาตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ อืม ว้าว เขาก็หมายปองคุณนะ เขาก็หมายปองในตัวตนของคุณเขาก็รู้สึกว่าเขา ก็หวังกับความสัมพันธ์นี้ พยายามที่จะ control พยายามที่จะติดต่อสื่อสาร พยายามที่จะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้ไปได้ หรือการติดต่อสื่อสารก็เหมือนกัน ยังยังไม่ได้ตัดรอนหรืออะไรกับคุณมาก ยังมีระยะระยะของการคุยกัน แล้วก็ยังมีความหวังในความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ว่าในความสัมพันธ์นี้นะ ถ้าเรื่องราวที่เกิดขึ้นหรือเรื่องราวที่ปิดบังซ่อนเร้นกันอยู่ จะถูกเปิดเผยและก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันนะ การเปลี่ยนแปลงนี้มันอาจจะทำให้คุณกับเขาได้ได้มีการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์หรือจบความสัมพันธ์นะ หรือการได้ที่จะได้ต้องได้คุยกันแล้วก็ได้เคลียร์ความสัมพันธ์กันในเรื่องของบริบทในสิ่งที่เขาปิดบังคุณอยู่อ่าเหมือนในเรื่องราวที่เขาเก็บซ่อนหรือซุกไว้ใต้พรมในเรื่องที่เขาคิดว่าเขาปิดไว้น่ะมันจะถูกเปิดเผยในเร็วๆวันนี้ระหว่างคุณกับเขานะคะ ตัวคุณเองก็มีเซนส์หรือตัวคุณเองก็จะได้รับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง ได้รับรู้ถึงสถานการณ์กับสิ่งที่เขาปิดบังซ่อนเร้นคุณอยู่นะคะ แล้วความสัมพันธ์จะเป็นไปอย่างไรต่อ กับคนคนนี้เขาจะทำยังไงต่อกับความสัมพันธ์ของคุณ กับเขา อืมเขายังหึงยังหวงคุณอยู่นะ เขายังอยากมีคุณอยู่ในชีวิต อืม คนคนนี้เป็นคนที่มีวาทศิลป์ดี อืม โอ้โห มีงูด้วย อืม แต่คนคนนี้ก็ไม่ธรรมดานะคะ มีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นคุณเยอะนะ ในความสัมพันธ์ อ่า เขามีเส้นทางของการเลือกของความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่แม่หมอเห็น แต่เขาเองก็ยังไม่สามารถตัดคุณออกจากความสัมพันธ์นี้ได้นะ เขายังมีความหวังกับคุณ หรือเขาคิดว่าเขา control กับความสัมพันธ์นี้ได้ แต่สุดท้ายแล้วเนาะ ความรักก็จะได้รับคำตอบ ไม่ว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปอย่างไร คุณจะได้รับโอกาสและหรือได้รับแสงสว่างของ อ่า เส้นทางของความสัมพันธ์ ถ้าเรื่องราวที่จะถูกเปิดเผยในเร็วๆวันนี้ พวกคุณจะได้เคลียร์กันนะ ถ้าการเคลียร์กันเนี้ย คุณจะได้รับคำตอบที่ทำให้คุณมีเส้นทางเดินของชีวิตที่ชัดเจนขึ้น แล้วคุณก็จะมีความสุข มีความชัดเจนกับเส้นทางเดินของชีวิตของคุณมากขึ้น อ่า แล้วเขาจะเป็นยังไงต่อกับเรา อืม โอเค จริงๆเขาก็ชอบแล้วเขาก็รักคุณนะ แต่ในความสัมพันธ์นี้มันเป็นเหมือนว่ามันมีมันมันมีใครอีกคนในความสัมพันธ์นะคะ เขามีทางเลือกหรือเขามีเราด้วย มันเหมือนมีอีกมีฝั่งหนึ่งนะคะ ในความสัมพันธ์หรือความลับของเขา ความรักของคุณอาจจะต้อง มาถึงจุดเปลี่ยนนะ อาจจะต้องได้เคลียร์กัน หรือถ้าการเจ็บ เจ็บแล้วก็อาจจะได้จบ จบแล้วก็อาจจะได้เริ่มต้นใหม่ แล้วก็คุณอาจจะได้พบเจอกับสิ่งใหม่ หรือความสุขครั้งใหม่ แต่ในบริบทที่เห็นมันก็มีอาจจะต้องได้เคลียร์กันนะคะ การเคลียร์จะเคลียร์กันได้ลงตัว หรือจะเคลียร์กันแล้วก็เข้าใจถึงบทบาทถึงความสัมพันธ์ และเข้าใจถึงชีวิต เข้าใจถึงความรักของกันและกันมากขึ้น หรือการเคลียร์กันก็อาจจะจบกันด้วยการเป็นเพื่อนกัน หรือเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะ หรือคุณก็จะไม่อึดอัดกับความสัมพันธ์ หรือคนหรือสิ่งที่คุณรอ หรือสิ่งที่คุณหวัง หรือสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ สิ่งที่คุณระแวงสงสัย คุณจะได้รับรู้ความจริง และคุณจะถูกปลดปล่อยออกจากห้วงพันธนาการที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดีนะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ โอเคล่ะ อ่า สุดท้ายแล้วคุณก็ยังจะได้รับ แสงสว่างของความสัมพันธ์ที่ดีในชีวิตของคุณยังมี อ่า แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์และคุณก็ยังจะได้พบเจออะไรดีๆ กับความสัมพันธ์ในอนาคตนะ กับคนคนนี้ถ้าเขามีความลับกับคุณ สิ่งที่เขาเป็นความลับหรือปิดบังซ่อนเร้น สิ่งที่คุณระแวงสงสัย สิ่งที่คุณอยากจะรู้ คุณจะได้รู้คำตอบในเร็วๆวันนี้ และคุณจะได้เคลียร์กันนะคะ การเคลียร์ของพวกคุณสองคนจะทำให้พวกคุณ ได้ถูกปลดปล่อยแล้วก็เข้าใจกันมากขึ้นนะคะ โอเค เป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอให้คุณพบเจอกับเส้นทางออกของความสัมพันธ์ที่ดี ขอให้คุณมีความสุขมากๆ พบทางออกที่ดีของความสัมพันธ์นะจ๊ะ วันนี้แม่หมอลาไปก่อน อย่าอิน อย่าซีเรียสนะ เพราะมันไม่ใช่ดวงของคุณ มันอาจจะเป็น ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อย่าไปเครียดนะจ๊ะ โอเค ต่อไปผู้ที่เลือก อ่ากองที่สามนะคะ ตอนนี้พลังงาน energy ของคุณเป็นอย่างไร พลังงาน energy ของคุณเป็นอย่างไร พลังงาน energy ของคุณเป็นอย่างไรในวันนี้เนาะ อืม คุณค่อนข้างที่จะอึดอัดกับความสัมพันธ์ หรืออึดอัดในสิ่งที่เป็นอยู่ในเวลาขณะนี้นะ เหมือนคุณได้เจอกับคนคนนี้มันไม่ใช่เรื่องง่าย มันเป็นเรื่องที่คุณค่อนข้างที่จะเหนื่อย คนคนนี้ค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลกับความรู้สึกของคุณ คนคนนี้เป็นคนที่ดูดี เป็นคนที่เจ้าชู้ เป็นคนที่รู้สึกว่า โปรไฟล์ดี อืม คุณรู้สึกถูกใจ แต่คุณเองก็รู้สึกเหนื่อย แล้วคุณรู้เองก็รู้สึกหนักนะ แต่ตัวคุณเองก็เป็นคนที่มีดีพอตัวนะ คุณเองก็มีหน้าที่การงาน มีการเริ่มต้นของชีวิตในเรื่องของการงานหรือเรื่องของการเงินที่ดี ในเรื่องของการเงินเรื่องของการงานคุณไม่มีปัญหา แต่คุณจะรู้สึกว่าคุณเสียใจหรือเสียดายอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันจากไปแล้ว หรือคนที่คุณนึกถึงอยู่ คุณรู้สึกว่ามันเป็น คุณรู้สึกว่าเจอกับคนที่โจทย์ยากหน่อย หรือคนที่คุณเหมือนเข้าเข้าถึงเขาได้ยากกับความสัมพันธ์ หรือคนคนที่คุณนึกถึงนะคะ โอเค แล้วคนคนนี้เป็นความสัมพันธ์ยังไงกับคุณ ขอดูว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณตอนนี้ โอเค เขาก็รู้ เขาเองก็รู้สึกดีที่ได้รู้จักคุณนะ อ่า เขาเองก็เหมือนรู้สึกถูกใจถูกชะตากับคุณ แล้วก็ชื่นชมในตัวคุณนะ แต่เหมือนเขาเองก็เหมือนได้จบกับความสัมพันธ์หรือ move on อะไรบางสิ่งบางอย่างมา แต่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเหมือนเวลาขณะนี้เขาเองก็นิ่งกับคุณเนาะ เหมือนในใจก็ชื่นชมหลงไหล แล้วก็มีความผูกพันรู้สึกมีความสุขที่ได้อยู่กับคุณหรือได้คุยกับคุณ แต่สถานการณ์ที่เป็นอยู่ในเวลาขณะนี้เหมือนเขานิ่ง นิ่งกับความสัมพันธ์หรือนิ่งกับคุณ อืม การ มันนิ่งมาสักระยะหนึ่งแล้วนะ ในเวลาขณะนี้ที่เป็น อืม เหมือนเขามีเรื่องที่ต้องคิดหรือทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่างกับความสัมพันธ์ แล้วเราจะเป็นยังไงต่อความสัมพันธ์นะ เขาจะเอายังไงต่อ โอเค อืม ผู้ชายคนนี้สองจิตสองใจเนาะ อืม เขามีเรื่องของการเจ็บปวดกับความรักความสัมพันธ์หรือคุณกับเขา มีเรื่องที่ทำให้ผิดใจกันหรือผิดหวังต่อกันนะ อืม เขาเองยังไม่สามารถลืมความเจ็บปวดหรือสิ่งที่พวกคุณทำต่อกันและกันได้ อาจจะเป็น vice versa คุณอาจจะทำให้เขาเจ็บ และเขาก็อาจจะทำให้คุณเจ็บ สิ่งที่มันเป็นปัญหาหรือเป็นเรื่องราวที่ทำให้เจ็บกันอยู่เนี่ย เขายังไม่สามารถละทิ้งความเจ็บปวดที่มีได้ แต่ในใจลึกๆเขาเองก็รักคุณเองอยู่นะ เขาก็ชอบคุณอยู่นะคะ ก็มีความเห็นอกเห็นใจ มีความปรารถนาดีที่มีต่อคุณนะคะ เหมือนเขาเองอยู่ในช่วงระหว่างที่สับสนกับความรู้สึกในเวลาขณะนี้นะ อืม แล้วจะเป็นยังไงต่อ เขาจะเอายังไงต่อกับเรา อืม ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นรักสามเศร้าหรือคนรัก ความรักนี้อาจจะเป็นรักต้องห้ามหรือรักที่มีเจ้าของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะ มีคนที่มีของกันและกันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มาเจอกันเนาะในความสัมพันธ์ อืม แต่เขาเองก็หลงใหลในชื่นชมแล้วก็ชอบคุณอยู่นะ เขาเองก็ยังปรารถนาอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิต แล้วก็คาดหวังกับความสัมพันธ์นี้ อยากจะเหมือนขอโอกาสแล้วก็เริ่มต้นกับความสัมพันธ์ อืม เขาเองก็ยังไม่อยากจะจากคุณไปไหน ยังอยากมีคุณไว้กับชีวิตของเขาอยู่ ยังมีความหวัง มีความฝัน แล้วก็ยังอยากจะเริ่มต้นหรืออยากจะให้โอกาสกันและกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ในสิ่งที่เป็น อ่า แล้วเขารู้สึกยังไงกับเราต่อ อืมเหมือนพวกคุณเองก็เหมือนมีปัญหาอะไรที่คุยกันไม่ค่อยลงเอยไม่ค่อยลงรอย ถึงจะคุยกันไม่ค่อยลงรอยลงเอยกันเท่าไหร่อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ขัดแย้งกันเขาเองก็มีอีโก้นะแต่ว่าเขาเองก็ยังไม่ได้ถึงจะเป็นอย่างนี้แต่เขาก็ยังมีความชอบคุณอยู่นะพยายามที่จะปรับอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างเข้าหาคุณหรือพยายามที่จะเข้าใจบทบาทของความสัมพันธ์แต่ก็เจ็บปวดกับสิ่งที่เจอเจ็บปวดกับสิ่งที่เป็นเหมือนเขาเองก็ระหว่างคุณกับเขามีเรื่องเจ็บปวดหักหลังกันมีเรื่องที่ทำให้อืมสิ่งที่เจอหรือสิ่งที่เป็นเขารู้สึกเจ็บกับความสัมพันธ์หรือเจ็บกับสิ่งที่เจอในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะแต่ในใจทั้งเจ็บทั้งรักทั้งเจ็บทั้งรู้สึกเหนื่อยแล้วก็รู้สึกผิดหวังแต่ก็ยังไปไม่ได้กับความสัมพันธ์นี้เหมือนอยากจะปรับตัวอยากจะปรับตัวหรือขอโอกาสหรืออยากจะศึกษากันไปต่อนะคะในความสัมพันธ์นี้อืมแล้วเขาจะเอายังไงอีกคะอืมเหมือนพวกคุณจะได้คุยแล้วก็ปรับความเข้าใจกันนะเขาพยายามที่จะเข้าหาแล้วก็พยายามที่จะขอโอกาสหรืออยากจะให้พวกคุณในการขอได้เริ่มต้นกับความสัมพันธ์นี้นะคะอืมเหมือนสิ่งที่จบหรือสิ่งที่เจ็บทำต่อกันเนี่ยคืออยากจะเคลียร์ความสัมพันธ์และยังอยากจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้นะคะอยากจะให้ลืมเรื่องราวที่เจ็บปวดหรือเขาพยายามที่จะลืมมันให้ได้กับความเจ็บปวดที่ไม่ว่าเขาจะทำกับคุณหรือคุณจะทำกับเขาแล้วอยากจะเหมือนอยากจะปรับตัวหรือปรับเปลี่ยนความรู้สึกหรือปรับอะไรหลายๆอย่างเข้าหากันหรือเข้าหาคุณในความสัมพันธ์นี้นะคะอยากจะพยายามปรับเปลี่ยนในเรื่องที่มันเจ็บหรือเรื่องที่ไม่เข้าอกเข้าใจกันนะคะเพราะว่าเขามีความหวังอยู่เขาก็ยังชื่นชอบและก็หลงใหลในตัวคุณเช่นเดียวกันยังรู้สึกดียังยังรู้สึกรักคุณอยู่นะคะคนคนนี้นะอืมแล้วเราจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้อะขอเปิดให้คุณดีกว่ารู้สึกความสัมพันธ์นี้มันเป็นคลุมเครือเหนื่อยๆยังไงก็ไม่รู้เนาะเออโอเคจริงๆคุณเป็นคนสวยหรือเป็นคนหล่อเลือกได้นะคุณเป็นคนที่มีความเก่งมีความสามารถอืมแต่คุณก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนกันในสิ่งที่เป็นเอาเป็นว่าตัวคุณอย่าซีเรียสหรืออย่าเครียดมากนะคะสิ่งที่เป็นหรือสิ่งที่เห็นอ่าประคองความสัมพันธ์แล้วก็อยู่กับตัวเองให้ได้อยู่กับตัวเองให้รักตัวเองมากก็ภาพพอไม่ต้องไปคิดถึงเขามากถ้าคนคนนี้จะไปต่อกับเราเขาจะเป็นคนปรับตัวเข้าหาเรานะคะจะทำให้คุณมีความสุขแล้วก็ไปต่อได้แต่ถ้าคนคนนี้เขาไม่พยายามที่จะปรับตัวหรือไม่พยายามลืมความเจ็บปวดหรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่พวกคุณมีปัญหากันน่ะถ้าเขาไม่ยอมที่จะเข้าหรือปรับอะไรอย่างที่เขาเป็นหรืออย่างที่เขาคิดจริงๆน่ะพวกคุณก็อาจจะต้องได้มีการจบกันแบบฉับพลันหรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เกิดขึ้นนะคะเอาเป็นว่าไม่ว่าเรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้นมันคือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณแล้วคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆถ้าเขา ปรับเปลี่ยนอะไรได้ดี หรือปรับเปลี่ยนเพื่อคุณจริงๆ พวกคุณก็ยังจะไปต่อความสัมพันธ์นี้ได้ แต่ถ้าเขาเหมือนดีแต่คิด ดีแต่คิดว่าเออจะทำจะทำแต่ไม่ take action หรือไม่ยอมที่จะอ่าเข้ามาหาคุณอย่างที่คำทำนายหรือหรือมีแต่คิดแต่ไม่ยอมลงมือทำสุดท้ายแล้วคุณ จะเป็นคนตัดสินใจและและเป็นคนที่ control ความสัมพันธ์นี้ได้หรือจะมีความเปลี่ยนแปลงหรือความสัมพันธ์นี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันเกิดขึ้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เริ่มต้นใหม่ หรือการการเริ่มต้นของคุณกับเขาอ่ะ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอ่ะมันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงได้มาคุยกันแล้วก็เริ่มต้นกันอีก หรือการเปลี่ยนแปลงที่มันจบแล้วคุณก็ได้เริ่มต้นแล้วก็เจอคนใหม่ที่ดีกว่านะคะ ในสิ่งที่เป็นแต่เท่าที่เห็นคือดวงของคุณน่ะได้เจออะไรที่ดีแน่นอนในชีวิตนะคะ ไม่ได้วังวนอยู่กับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรอกค่ะ เพราะว่าตัวคุณอ่ะเป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็มีพรอันวิเศษ ความที่คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนดี เป็นคนที่มีความสามารถหรือคุณเป็นคนที่อยู่ได้ โดยที่ไม่ได้พึ่งพาผู้ชายนะ คุณเองก็ยังจะสามารถไปต่อกับชีวิตของคุณได้ แล้วก็พบเจอกับสิ่งที่ดีในชีวิตของคุณแน่นอนนะคะ เอาเป็นว่าก็เป็นกำลังใจให้กับคุณผ่านพ้นสถานการณ์อันที่มันอึมครึมอย่างนี้ให้พบเจอแสงสว่างในเร็ววันนะคะ วันนี้แม่หมอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย